โอ้ได้ไพ่9เหรียญทองเลยนะจ๊ะ ใครผ่านมาเห็นไพ่ใบนี้ก็ ขอให้ สบายใจเรื่องการเงินแหละครับช่วงนี้ขอให้สบายใจเรื่องการเงิน ขอให้เงินเข้ามืออย่างอุ่นใจ นะ นั่นไงโอ้ได้ไพ่4เหรียญด้วยคุณจะเก็บเงินได้มากขึ้นครับไพ่2ใบนี้ คุณ จะเก็บเงินได้มากขึ้น ขอให้เก็บเงินได้เยอะขึ้นนะ อีกในหนึ่งมันแปลว่า ถ้าที่ผ่านมาคุณใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ตอนนี้คุณตั้งเป้าไว้เลยว่าฉันอยากจะเก็บเงินแล้วแหละ ไม่อยากใช้ฟุ่มเฟือยแล้วอยากจะเก็บเงินให้หมดหนี้หมดสินหรือหมดหนี้หมดสินแล้วเก็บเงินสักก้อนหนึ่งปีหน้า ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลก็จะคิดเรื่องเงินนี่นะครับ ประมาณนี้นะ1 2 3มาดูซิโอ้งานดี ได้งาน ได้งานนี่ไงพูดได้งานปั๊บงานมาเลยปะ ได้มาแล้วนะโอ้โห ดีด้วยงานดีเงินได้ครับผม ตุลครับ พิมพ์รับหน่อยเลยให้งานดีเงินได้ครับผม มีเรื่องอึดอัดใจเอ้าเงิน โอ้ยสามดาบมาเสียตอนท้ายนิดนึงอ้าว มาเสียอ๋อไม่เป็นไรถ้าใครเปลี่ยนงานมาจะได้งานออกงานเปลี่ยนงานหยุดงานหมดสัญญาจ้างต่องานได้งาน นะแม้กระทั่งคนที่ early ก็กำลังมองหาอะไรทำ นะครับเดี๋ยวได้งานแล้วไม่ต้องกลัว ปัญหาเก่าเรื่องเดิมแปลว่าถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องคดีความเรื่องเอกสารเรื่องการโยกย้ายถ่ายโอนอะไรพวกนี้ไปเคลียร์เรื่องเอกสารให้เรียบร้อยอะไรที่มันตกค้างอยู่ไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับชาวราศีตุล ไพ่ออกมาดีนะครับเจ้าชะตานะครับไพ่แบบนี้เขาบอกว่า เงินเนี่ยเงินดี ไม่ใช่เอาใหม่งานดีนี่งานดี งานดี เงินได้จ้า นี่งานดีเงินได้ นะครับพ่อค้าแม่ขายจะเริ่มมี กำลังใจมากขึ้นในช่วงของต้นสัปดาห์เลยนะครับวันที่8 9 10 การติดต่อเรื่องการงานการเงินดี วันที่11 12รู้สึกอึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเดิมเนาะปัญหา เรื่องของหนี้สินหรือปัญหาหนี้สินคนอื่นก็ได้นะถ้าเขาเอามาวุ่นวายกับเรานะหรือปัญหาเกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือในการลงทุน นะครับ หรือปัญหาเดิมที่วกกลับมาหาเราอย่างเช่นบางคนมีคดีเก่า มีโจทย์เก่าอะไรพวกนี้ต้องมานั่งเคลียร์กันแล้วมันยังเคลียร์ไม่ลงตัวทั้งหมด นะครับแต่คุณก็มีความมุมานะและพยายาม นะกับคนที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางการทำงานหรือเป็นมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือการติดต่อสื่อสารต่างๆมันหยุดชะงักลงไปหรืออุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆมันหยุดชะงักลงไปมันทำให้ของที่เราต้องการนะมันไม่มีก็มีแต่คุณต้องแก้ปัญหาให้ได้ในช่วงของสัปดาห์หน้านะสัปดาห์นี้ก็โอเคอยู่ก่อนนะครับตำแหน่งคู่ครองดีสำหรับคนที่มีคู่นะครับถือว่าดีในช่วงของ 3-4 วันนี้ปลายสัปดาห์แล้วรู้สึกว่าจะมีเรื่องที่อึดอัดใจกันหน่อยนะครับในบ้านเนี่ยในบ้านจะมีเรื่องอึดอัดใจเกิดขึ้น นะครับแต่ถือว่าดีครึ่งหนึ่งนะในช่วงของสัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีตุลนะครับ ดีเรื่องงานกับเงิน แต่พอปลายสัปดาห์มันสะดุดนิดหนึ่งไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวลไพ่ธาตุลมธาตุดิน ธาตุไฟ ขาดธาตุน้ำครบทุกธาตุ นะครับระวังปวดท้องนะ ปวดท้องหรือมีปัญหาเกี่ยวกับริดสีดวงนะครับบางคนก็ระบบทางเดินหายใจติดขัด นะประมาณนี้ ที่บ้านเนี่ย ระวังปัญหานิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินนะครับผมที่ดินหรือทรัพย์สินนะครับที่ตกลงกันไม่ได้นะครับ หรือการปักหมุดรังวัดต่างๆพวกนี้ ถ้าใครกำลังดิวเรื่องนี้อยู่ละเอียดนิดหนึ่งไปดูเองอย่าปล่อยให้คนอื่นทำไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดความกังขาว่าทำไม่ถูกต้องงานที่ปล่อยคนอื่นทำในช่วงนี้ชาวราศีตุลจะเจอปัญหาย้อนกลับมาต้องเข้าไปแก้ปัญหานะครับ นะครับผม เงยหน้ามาเขาบอกว่าไง บ้านอยู่อุดรไม่สะดวกอ๋อไม่ต้องมาก็ได้มันไกลไม่เป็นไรหรอกตัวเอง นะแค่เขียนนี่ก็ชื่นใจแล้ว นะครับหรือจะโอนมาทำบุญ5 บาท6 บาทก็ได้ไม่เป็นไรนะจ๊ะนั่นแหละนะ นะครับ <laughs> คุณเจ๋งเจ้าเจ๋งเนี่ยคุณมีเกณฑ์ติดทหารนะ <laughs> ทำไงดี ไปบนได้ไหมถ้าไม่อยากติดแต่คุณมีเกณฑ์ติดทหารนะคุณนะ แต่ผมก็ทายว่าถ้าตามดวงคุณมีดวงติดทหาร ที่เหลือก็แล้วแต่กำลังภายในของคุณไปตั้งจิตอธิษฐานเอา นะ <laughs> มีเกณฑ์นะ อ่ะโอเค ถึงไหนละเอาเลขสีดีๆแล้วกันชาวราศีตุลสัปดาห์นี้สีเหลืองทองกับสีเขียวเป็นสีเสริมดวงชะตาใครมีแฟนก็คุยกันดีๆขอให้ช่วยเหลือกันทั้งงานทั้งเงินและกำลังใจใครที่ไม่มีแฟนอย่าเพิ่งรีบมีใครที่มีปัญหาเรื่องชีวิตคู่หรือรักซ้อนจะไม่จบเหมือนจะจบแต่ย้อนกลับมาอีกนะครับ ความรัก เวลาไพ่ขึ้นย้อนแย้งแบบนี้นะถ้ารักกันดีอยู่แล้วเนี่ยปลายสัปดาห์จะมีเรื่องที่เถียงกัน แค่นั้นแหละอย่ายอมกันก็จบ นะครับ อ้าวงานใหม่ๆขอให้ดียิ่งขึ้นนะครับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยได้ไพ่ลงทุนเนี่ยแล้วติดขัดแบบนี้มันจะเกิดเหตุที่เราไม่คิดมาก่อน เวลาจะหุ้นกับใครหรือสัญญากับใครเนี่ยอย่าไปรับปากว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่ได้มันจะก่อให้เกิดปัญหาทางเอกสารหรือข้อตกลงที่บิดพลิ้วได้ในอนาคต เจ้าชะตาได้ไพ่ดีต้องไพ่ใบนี้หมายถึงสติปัญญา นะครับ ทำช้าไว้ก่อนอย่าทำไวอย่าตัดสินใจไวตัดสินใจช้าๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ตกลงคำพูดโอเคหรือการจ่ายเงินต้องช้าๆไว้จะดีมากนะครับผมเอาละครับ ถ้าจะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อวันที่8 9 10ซื้อกับผู้หญิงก็ได้ ผู้หญิงก็ได้นะ สีทองสีเขียวสีเสริมดวงชะตา นะครับถ้าบังเอิญไปเจอผู้ชายท้วมๆเขาก็อาจจะให้โชคเราได้ผู้ชายท้วมๆนะ สมส่วนหน่อย นะครับตำแหน่งที่บ้านต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของ แอร์ประปาท่อประปา แค่นั้นเองไม่เป็นไรแล้วหรือบางคนก็มีปัญหาเกี่ยวกับประตูนะ อ่ะเรียบร้อย เลขหน้าไพ่ เป็นเลข9 964 9648